พยากรณ์เราก็รู้ว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่มีสภาวะการถ่ายเทอากาศที่ต่ำ โดยเฉพาะในช่วงจันทร์อังคารนะเราก็มีมาตรการ Work from Home มาแล้ว สอง วันนะครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังจะหนักต่อในช่วง พุธพฤหัสศุกร์นะโดยเฉพาะตอนนี้ก็มีการทั้งสองส่วนนะภาวะอากาศกดเรื่องสภาพการจราจรในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีสภาพที่อาจจะมีรถติดเนื่องจากการปิดการจราจรจากการทำรถไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีการเผาในพื้นที่ข้างเคียง โดยเฉพาะจังหวัดนครนายกกับปราจีนบุรี ซึ่งแต่ว่านครนายกเนี่ยมีการเผาสูงขึ้นค่อนข้างมากสองเท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเลยนะทำให้สถานการณ์ฝุ่นเนี่ยจากการคาดการณ์ทั้งคอพกับทางของกรมอุตุนิยมเนี่ยน่าจะสูงขึ้นในช่วงสามวันที่เหลือ แล้วก็จะบรรเทาลงในช่วงเสาร์อาทิตย์นั้นเราก็จะมีการออกมาตรการห้ามรถบรรทุก ที่ไม่ได้อยู่ใน Green List หรือบัญชีสีเขียวนะซึ่ง เราลงบัญชีไว้ว่ารถคันไหนที่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง เป็นรถบรรทุก อี วี เป็นเครื่องยูโรห้าหรือว่าใช้พวกก๊าซเอ่อ แอล เอ็น จี ก๊าซรถพวกนี้ถ้าลงทะเบียนกับเราไว้ สามารถเข้ามาในเขตวงแหวนชั้นในหรือวงแหวนรัชดาภิเษกได้ แต่ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนกับเราไว้ ซึ่งตอนนี้มีอยู่มา สามหมื่น คันนะห้ามเข้ามาในเขตดังกล่าว ตั้งแต่เช้ามืดนะเที่ยงคืนหนึ่งนาทีจากวันพฤหัสถึงวันศุกร์นะห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะก็เป็นเวลาสองวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคิดว่าบรรเทาลงเพราะว่าอากาศโฟลว์ดีขึ้น แต่ว่าช่วงพฤหัสศุกร์เนี่ยเป็นช่วงถามว่าทำไมเราไม่ประกาศวันพุธด้วย เพราะตามกำหนดตามมาตรการมาตรฐานเราต้องประกาศล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ผู้ประกอบการมีเวลาปรับปรุงตัว ปรับปรุงเส้นทางต่างๆนะครับแต่ที่บอกว่ามาตรการนี้ไม่ได้ห้ามรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปทุกคัน ถ้าคุณไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คุณมาลงทะเบียนสีเขียวไว้เนี่ยคุณสามารถเข้ามาใน Green List ได้เพราะฉะนั้นยังมีเวลานะพรุ่งนี้อีกทั้งวัน ถ้าไปทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง หรือว่าคนที่มีรถที่สะอาด เช่นรถไฟฟ้ารถยูโรห้าก็เข้ามาสู่ Green List ได้ยังมีเวลาลงทะเบียนทัน แต่จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มบันทึกภาพกล้องวงจรปิด สองร้อย ห้าสิบเก้า กล้องที่อยู่รอบวงแหวนนะและใช้กล้อง เอ ไอ อ่านทะเบียนรถ ซึ่งที่ผ่านมาเรามีการทดสอบระบบไปแล้วเมื่อต้นอาทิตย์นะฮะก็ในช่วงต้นอาทิตย์เนี่ยจับได้ประมาณรถบรรทุกเกินหกล้อเข้ามาประมาณ สองพันห้าร้อย คันต่อวัน แล้วก็เป็นรถที่อยู่ใน Green List ประมาณ สี่ร้อย คัน หรือประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีรถอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้อยู่ใน Green List นี้ถ้าเกิดเข้ามาในช่วงที่เราประกาศห้าม เราก็จะทำการเราตรวจได้ เราจะส่งหลักฐานไปปรับถูกไหม มาตรการเท่าไหร่นะ สองพันปรับ สองพัน บาท หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับนะก็เป็นข้อหาที่ซีเรียสนะแล้วก็ถ้าเราสืบได้ว่ารถคันนี้ไป ให้บริการที่หน่วยงานไหนที่ไซต์งานไหนก็จะตามไปที่ไซต์งานนั้นด้วย นะจะไปตักเตือนว่ากล่าวอนาคตอาจจะมีถึงขั้นที่หยุดให้การก่อสร้างได้นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีการประกาศ Low Emission Zone นะ เดี๋ยวลองดูรายละเอียดจะได้เห็นนะ แต่เห็นว่าตอนนี้จุดเผาในปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยโดยเฉพาะนครนายกปราจีนบุรีนะซึ่งมีเข้าใจว่าอันนี้คือในสามวันก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาปริมาณเพิ่มขึ้นน่าจะ ปีนี้ถึงมีการชิงเผาค่อนข้างเร็วนะแล้วก็ปริมาณมากกว่าปีที่แล้วนะต่อเลยครับ อันนี้อย่างที่บอกไงว่าอัตราการระบายอากาศถ้าต่ำกว่า สองพัน เนี่ยระบายอากาศไม่ดีอันนี้การพยากรณ์ล่วงหน้าตอนนี้เราอยู่วันที่ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมวันนี้ยี่สิบเอ็ด นะก็แย่พรุ่งนี้จริงแล้วดีขึ้นหน่อยแต่ว่าสามวันนี้ยังไม่ดีทั้งสามวันใช่ไหมนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราคาดการณ์ว่าสามวันข้างหน้าเนี่ยประกอบกับเรื่องฝุ่นจากการเผาเรื่องสภาพอากาศที่ปิดก็คิดว่าน่าจะมีตัวเลขที่สูงขึ้นก็คือว่ามีแดงเกินห้าเขตและพยากรณ์ล่วงหน้ามีฝุ่นแดงเกินห้าเขต ก็เราถึงประกาศให้รถบรรทุก เกินหกล้อไม่ให้เข้าในเขตวงแหวนก็คือสองวันนี้นะครับ วันศุกร์วันพฤหัสกับวันศุกร์นะ พฤหัสกับศุกร์สองวันนี้นะครับเริ่มจากเที่ยงคืนของวัน พฤหัสนะครับต่อเลยครับ อันนี้การพยากรณ์นะก็เห็นว่าเราจะมีสีแดงขึ้นในหลายเขตในช่วงสองวันที่ผ่านไปข้างหน้านะก็เป็นเหตุผลที่เราทำประกาศ low emission zone ต่อเลยครับ ก็อย่างที่บอกว่าเนื่องจากเราต้องประกาศหนึ่งยี่สิบชั่วโมงล่วงหน้าเพราะฉะนั้นก็จะเข้าเกณฑ์วันพฤหัสกับวันศุกร์นะมีอัตราการระบายอากาศที่ต่ำ แต่ว่าพอเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ย การไหลจะดีขึ้นละก็จะไม่เข้าเกณฑ์ในการห้ามห้ามรถบรรทุกเข้าก็สองวันนี้ก็ต้องเริ่มนะครับ นั่นก็คือเราห้ามรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปที่ไม่อยู่ใน green list ไม่อยู่ในบัญชีสีเขียวเข้าเขตควบคุมฝุ่นนะก็เป็นถนนรัชดาภิเษกวงแหวนด้านใน เอ้ยย้อนกลับมากัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นรถ อี วี เอ็น จี วี Euro ห้าถึงหกซึ่งอันนี้ปล่อยมลพิษต่ำอันนี้สามารถเข้ามาได้แต่ว่าต้องลงทะเบียนด้วยนะลงทะเบียนใน Green List ด้วยปัจจุบันเรามีรถลงทะเบียนอยู่แล้วประมาณ สามหมื่น คันแล้วนะคนที่เขาปรับปรุงตัวเองเพื่อช่วยกันลดฝุ่นในขณะที่ยังไม่ลงมีเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันในการเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็อัปเดตไม่งั้นแล้วคุณจะเข้ามาในเขตชั้นในของกรุงเทพไม่ได้นะครับถ้าฝ่าฝืนก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะอันนี้ก็เป็นตามพรบเรื่องการควบคุมมลพิษนะเป็นอำนาจของผู้ว่าต่อเลยครับ ก็นี่คือแนวถนนนะก็คือ ไล่รัชดาล่อไปเนี่ยครับ วงแหวนชั้นในเดี๋ยวรายละเอียดถ้าดูเส้นทางไปดูได้ในเว็บไซต์ของสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เป็นวงแหวนชั้นในก็อย่างที่บอกว่าเป็นระดับสีแดงห้าเขต หรือว่า prediction ว่าเป็นห้าเขตต่อเนื่องสองวันก็พฤหัสศุกร์ก็เป็นตัวที่เข้าเกณฑ์นะครับ ต่อเลยครับ เพราะตอนนี้เราก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีหนึ่งนาทีนะฮะเที่ยงคืนหนึ่งนาทีถึงวันศุกร์คือห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเวลาสองวันเต็ม ครับ ส่วนกรณี Work from Home เราก็ขยายต่อนะเราประกาศขอความร่วมมือ Work from Home สองวันวันจันทร์วันอังคารเราก็จะขอทั้งอาทิตย์เลยก็คือพุธพฤหัสศุกร์ด้วยก็จริงแล้ว Work from Home เนี่ยก็คงมีข้อจำกัดเช่นบางบริษัทอาจจะไม่แนะไม่ให้คนร่วมนะก็ใคร Work from Home ได้ก็ Work from Home ใคร Work from Home ไม่ได้ก็พยายามลดการใช้รถยนต์ก็ใช้รถขนส่งสาธารณะให้มากขึ้น คนที่ออกไปสู่พื้นที่ข้างนอกที่เปิดโล่งก็ใส่หน้ากากนะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุหรือผู้มี เจ็บป่วยประจำประจำตัวส่วนโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละโรงเรียนที่จะพิจารณาปิดหรือไม่ปิดเพราะว่าเราไม่อยากผลักภาระผู้ปกครองนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาลูกไม่ให้มาโรงเรียนยิ่งอันตรายเพราะว่าไม่มีใครดูแลที่บ้านเด็กก็วิ่งข้างนอกไม่มีหน้ากากใส่ เราคิดว่าโรงเรียนยังเป็นที่ปลอดภัยอยู่ยกเว้นบางเขตที่มี ฝุ่นเยอะอย่างเช่นที่ผ่านมาเรามีปิดไปประมาณ สี่ถึงห้า โรงเรียนที่เขตหนองแขมใช่ไหม อ๋อตอนนี้ยี่สิบเอ็ดโรงเรียนแล้วที่จะประกาศปิดก็แต่โรงเรียนของกทมนะครับก็ขอให้ดูประกาศของเอ่อทางอาจารย์ว่าเป็นยังไงแต่ของเราเองไม่ได้ควบคุมไปถึงของสบทหรือว่าของโรงเรียนเอกชนเราก็ดูเฉพาะในโรงเรียนของกทมเป็นหลักตอนนี้จาก สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนเรา เราก็ปิด ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับ อันนี้คือการขึ้นบัญชีสีเขียวนะก็เริ่มที่เราไม่ยากอะไรแค่สแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลแล้วก็แนบหลักฐานการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองอากาศ นะหรือสภาพเครื่องยนต์อะไรมาให้ทางหน่วยงานเราดูเราจะมีตัวที่วัดแล้วก็เอาขึ้นบัญชี Green List อันนี้ก็เป็นมาตรการจูงใจเราไม่ได้ปิดห้ามทุกคนเพราะมันจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจเยอะและคนทำดีไม่ได้ประโยชน์แต่คนไหนที่ เห็นแก่ส่วนรวมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองก็จะสามารถแล่นรถเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เป็นครั้งแรกของกรุงเทพมหานครที่เรามีมาตรการที่เหมือนกับให้คนที่ทำดีสามารถ เข้ามาได้ในช่วงที่ฝุ่นเยอะแต่ก่อนเราจะมีมาตรการแต่เราไม่ให้ทุกคันเข้าซึ่งอันนี้ไม่มีประโยชน์ในระยะยาวเพราะว่าไม่มีแรงจูงใจให้คนไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง แต่อันนี้ทำให้คนมาตรการอย่างที่บอกว่ามีคน สามหมื่น คนแล้วที่เข้าร่วมโครงการกับเราครับ โอเคมีคำถามอะไรไหม
พวกรถที่ห้ามเข้าพื้นที่เนี่ยค่ะอันในในมุมของการห้ามรถบรรทุกเนี่ยค่ะเข้าในพื้นที่อันนี้เราจะใช้มาตรการแบบเข้มขนาดไหนหรือว่าวิธีการไปไปเฝ้าไปดักหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือนี้เราใช้กล้อง ซี ซี ที วี เป็นหลักเลยเพราะว่าไม่ใช่คือเราไปเห็นรถเราไม่รู้หรอกคันนี้อยู่ใน Green List หรือเปล่าเพราะว่า Green List มีอยู่ สามหมื่น รายชื่อถูกไหมนั้นหลักการที่เรา test คือเอ้ยมีสไลด์ที่ test ไหม เราก็เอากล้อง ซี ซี ที วี เลยใช้เทคโนโลยีนะฮะสองร้อยห้าสิบเก้า ตัวที่อยู่ตามทางเข้าวงแหวนทั้งหมดเนี่ยถ่ายรถแล้วก็จับป้ายแล้วก็ใช้กล้อง เอ ไอ อ่านเป็นทะเบียนแล้วทะเบียนเนี้ย ไอ้กล้องมันจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นรถหกล้อ แล้วก็ทะเบียนไป match กับทาง Green List ถ้าไม่อยู่ใน Green List ก็ไม่ผิด ถ้าไม่อยู่ในบัญชีสีเขียว ก็อันนี้ต้องไปแจ้งดำเนินคดีต่อไปนะครับ
กทมมีข้อมูลไหมคะว่าตอนนี้คือเข้า Green List ไปประมาณ สองหมื่น แล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่ากลุ่มที่ไม่เข้าเนี่ยมีสักอีกประมาณกี่หมื่นหรือกี่เท่าไหร่คะ
คือถ้าเราดูก็คือตอนนี้จากรถที่เรา test เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเราทดสอบระบบ ก็มีรถที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยในเขตวงแหวนชั้นในเนี่ยประมาณ สองพัน คัน ที่อยู่ใน Green List ประมาณ สี่ร้อย คันจริงแล้วก็อาจจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ใน Green List อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่อยู่จากการดูสุ่มๆนะแล้วก็ดูใช้ทดสอบระบบดูครับ
ทีนี้แบบ
ประมาณนี้ก็ดีนะคือถามว่าเราไปตั้งด่านได้ไหมถ้าตั้งด่านโอ้โหผมว่าวุ่นวายรถติดมหาศาลยิ่งสร้างมลพิษใหญ่นั้นหลักการคือใช้เทคโนโลยี แล้วก็ไม่มีการโปร่งใสอ่ะไม่มีการจะบอกเฮ้ยช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีอ่าน แล้วก็ไป match กับทางทะเบียนรถผมว่าก็เป็นครั้งแรกมั้งที่เราใช้ระบบนี้ ในกรุงเทพมหานครเลยใช้เทคโนโลยีในการช่วยสกรีน แล้วก็ผมเชื่อว่าที่เราจริงๆแล้วเราไม่อยากจะไปจับคนนะแต่เราอยากจะสร้างแรงจูงใจ ให้รถเนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองหรือว่าใช้รถที่มีมาตรฐานดีขึ้น เพราะถ้าเราบอกว่าห้ามทุกคันเข้าเนี่ยไม่มีแรงจูงใจให้คุณไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองถูกไหมทุกคนโดนเท่ากันหมดเข้าไม่ได้หมด แล้วเศรษฐกิจก็กระทบกระเทือนด้วย แต่เราว่าเอาเฉพาะคนที่ทำดีให้เข้าได้ มันมีแรงจูงใจให้รถคนส่วนใหญ่เนี่ยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเพราะว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจมันแรงกว่าที่เขา ค่าค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง ก็ลองดูว่าผมว่านี่เป็นวิธีหนึ่งที่น่าจะมีมาตรการผมมีอะไรเพิ่มไหม
ก็นิด